สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า พี่ศิ พาสุขมาแล้วจ้า เมื่อก่อนพี่ศิชื่อพี่ศิสอนสร้างความสุขวันนี้พี่ศิเปลี่ยนเป็นพี่ศิพาสุขนะ <laughs> คือมันยาวไปนะคะ เผื่อว่าจะดังในอนาคตจะได้ติดปากง่ายๆหน่อยเนาะ วันนี้ใครมีความรู้สึกแบบท้อแท้ทุกข์ใจบ้างคะ <laughs> อันนี้หมายถึงในชีวิตเนาะ ในชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาก็มีทุกข์ละ ก็คือเดี๋ยวหิว เดี๋ยวอยากกินนั้นอยากกินนี่ เดี๋ยวอยากนอน เดี๋ยวอยากไปดูนั้นดูนี้ อันนี้เขาเรียกว่าความทุกข์นะคะทุกคน ความทุกข์ในที่นี้ไม่ใช่แต่เรื่องเงินนะ ความทุกข์เนี่ยพุทธเจ้าสอนว่านะคะ ความทุกข์ของเราก็คือแม้แต่อยากกินแม้แต่หายใจเรายังทุกข์เลยนะคะ เมื่อก่อนพี่ศิก็ไม่เข้าใจนะคะ ทุกวันนี้พี่ศิเข้าใจแล้วนะคะ ถ้าเราหายใจเข้าอย่างเดียวน่ะ ทุกคนว่า ไม่หายใจออกจะทุกข์ไหม ทุกข์นะคะ แต่ถ้าหายใจออกอย่างเดียว ไม่หายใจเข้า มันก็ทุกข์เหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นนะคะ ทุกคนขาความทุกข์ความสุขเนี่ย จริงๆแล้วคนเราเกิดมาความทุกข์เพราะทุกข์นั่นแหละค่ะถึงได้เกิดนะคะ เพราะทุกข์นะคะถึงได้เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะ มีความสุขนะคะที่แท้จริงนะคะ ก็จงยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ วันนี้นะพี่ศิมีข้อมูลดีๆนะคะ จาก ท่านอาจารย์นะคะ จะมาบอกให้ทุกท่านได้ลองทำดูนะคะ ถ้าเราแบบยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้วลอง เอาไว้ที่กลางอกของเรานะคะ เวลาเราทุกข์ เราทำอะไร เราทำอาหาร เราจะทำอะไรกิจวัตรประจำวันนะคะ เราก็สามารถปฏิบัติได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอว่าจะต้องนั่งสมาธิ หรือว่าไม่ต้องรอว่าค่ำนี้ฉันจะทำ พรุ่งนี้ฉันจะทำนะคะ อันนี้ให้ทำคู่กันไปด้วยเลยนะคะ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะคะ พี่ศิบอกเลยว่าสุดยอดนะคะ วันนี้พี่ศิขอเอามาบอกกล่าวท่านทุกคนนะคะ ว่าคือการทำแล้วมันเกิดความสบายใจ แล้วมันจะเกิดพลังที่มันมหาศาลมากๆเลยที่ขึ้นในใจของเรานะคะ ว่าตามพี่ศิจะบอกให้นะคะ ก็คือ1นะคะ พุทธคำว่า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เอาไว้ตรงอกของเรานะคะ คำที่สองก็คือนะคะ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐของข้าพเจ้า แล้วก็อันที่สามนะคะ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า อย่างนี้นะคะ ทวนนะคะ 1นะคะ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ของข้าพเจ้า นี่พี่ศิแค่ท่องแค่2เที่ยวเองนะ ขอท่องอีกเที่ยวหนึ่งได้ไหมทุกคน พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เพียงเท่านี้นะคะทุกคนท่องด้วยความที่ว่าให้จิตใจเราระลึกถึงไปด้วยนะคะ ให้ระลึกถึงคำพุทโธก็คือถึงพอพานสระอูนะคะ ถึงตัวหนังสือนะคะ เข้าไปในกลางอกของเราในใจของเราเลยนะคะ น้อมจิตเข้าไปนะคะ แล้วเราจะทำอะไร ท่านอาจารย์ก็แนะนำว่าเราจะทำอะไร เราจะเดินนั่งนอนยืน เราก็สามารถท่องไปด้วยได้เลย อันนี้คือเพื่อให้นะคะจิตของเราสงบ แล้วก็รวมอยู่ที่ศูนย์ในตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วพลังดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นนะคะทุกคน อันนี้นะคะ ถ้าใครอยากที่จะมีความสุขนะคะ ใครอยากที่จะหลุดพ้นนะคะ ในเรื่องของเวรของกรรมอะไรต่างๆ ก็ตามทีนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ พี่ศิขอนำมาบอกต่อเพื่อให้มวลมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะคะ วันนี้นะคะพี่ศิขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ท่านลองทำดูก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ